ทดลอง โดยผู้ชำนาญการนะครับด้านกรีดยาง เนี่ยกับต้นยางที่ทดลองใจปุ๋ยอะไรมีจุดหนึงนะครับบริษัทคิวยูจ่ายได้ที่มาวันครับออกได้ปุ่นนี้ก็น่าว่าน่า ป้านไม่เลย
ป้านนี่ย่อยตัวนี้
อ่า
เหลงยานี่ตา
เหมือนแรงยาเลยเลยเออ
เออ
มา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  ขึ้นเรียกว่าอย่างเจ๊กเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันจะอย่างไรเรียกกล้วยกินไอ้เลวนี่ครับอ่า เราใจมันโอกอ่ะ นี่มานี่กันนี่นี่ตอนนี้ยางเป้ากล้วยแล้วนี่ครับ ยางตุ่มเลยเอาไป
ไม่ดอกสีเหรอ
เออไม่หรอกที่เอาใจไปไป
ลน
ไปไปรูปเรือรถนะไม่ตัดตี
ลนกันโลกกันนี้
เออเออ
นี่เปลือกกันนวลเจี๊ยบนะ
เลือดเจือเลย
อืม
โอ้โหไม่ตัน
โอ้ไม่
เฮ้ย
เออ
ย่อยวันนี้ย่ำ
เอามารักตอนตอนนี้ตอนเดียวเราพอแล้ว
เออ
ยุ่งกบ
ป้านแล้ว
ไม่รู้แล้วใจไม่ใจเขาตอนนี้เปลือกมันจะเหนียวอินกับแต่ว่าโอกโอกแน่นอนครับ
โลเสียบกับปุ๋ย
อืม หนึ่งโลดีว่าเราไปซื้ออาทิบโลนะครับ หยิกเบ็ดเป้อันด้วยเลย อืม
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 ไม่รู้ไม่รู้ว่า
ออกไม่ออกไม่รู้ครับมาเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับอืม
งานแหละตาด้วย เหมือนกับยายาเสพยา
เมื่อแรงยา เนี่ยครับไม่โล่งไม่รู้เมื่อโล่งแล้วกระเด็นปะเนี่ยครับ
โอ้ย ย่อย